สี่วิธีติดสปีดความสำเร็จให้กับตัวคุณ ถ้าวันนี้คุณต้องการอยากจะทำออนไลน์แล้วประสบความสำเร็จเร็ว หนึ่ง ทำรัวๆ ทำมาราธอน ร้อยคลิปแรกคุณต้องทำให้เร็วที่สุด ทำให้ถึงเร็วที่สุด ในการทำออนไลน์ ร้อยคลิปแรกปริมาณสำคัญกว่าคุณภาพ เพราะร้อยคลิปแรกมันเป็นการฝึกทักษะของคุณ พัฒนาตัวคุณ เมื่อคุณทำร้อยคลิปแรกได้เร็ว เสร็จเร็ว ถึงเร็ว มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นและเชี่ยวชาญในการทำคอนเทนต์ ให้คุณทำไปเลยวันละ สิบถึงยี่สิบ คลิป โฟกัสที่การทำคลิปและโพสต์มันลงไปแบบรัวๆ คนจะเห็นคุณบ่อยขึ้น เห็นคุณซ้ำๆ ทำให้เขาสงสัยว่าคุณเป็นใคร ทำไมฟีดของคุณถึงขึ้นหน้าจอของเขาบ่อยจัง เลื่อนไปยังไงก็เจอ เลื่อนไปยังไงก็เจอ ทำให้เขาอยากรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณทำอะไร ทำให้เขาจำคุณได้ สอง พัฒนาทุกคลิป ทุกครั้งที่คุณทำคลิปใหม่ๆ คุณต้องพัฒนาอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง เพราะการที่คุณพัฒนาทุกคลิป คลิปละเรื่อง คลิปละเรื่อง มันจะทำให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้น ร้อยคลิปคุณก็เก่งเป็นร้อยเรื่อง เมื่อคุณเก่งขึ้นร้อยเรื่อง มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว สาม คุณต้องทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพราะคนบนออนไลน์ไม่ชอบเรื่องที่น่าเบื่อ ไม่ชอบอะไรที่น่าเบื่อคุณต้องมองหาสิ่งที่คนอื่นยังไม่ทำ แล้วเป็นปัญหาที่ร้อนแรง เป็นเรื่องที่คนอยากจะรู้ แล้วคุณเอามาทำก่อน มันจะทำให้คลิปของคุณ ตัวของคุณดูไม่น่าเบื่อ และที่สำคัญคือคุณกลายเป็นผู้นำในเรื่องนั้น เมื่อไรที่คุณเป็นผู้นำในเรื่องนั้นๆ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว เร่งสปีดความสำเร็จให้กับตัวคุณได้ สี่ เลือกพูดในเรื่องที่คุณเก่ง เรื่องที่คุณชอบ การที่คุณพูดในเรื่องที่คุณเก่ง เรื่องที่คุณชอบ มันจะทำให้คุณพูดออกมาได้ดี สื่อสารได้ดี และทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความมั่นใจ มีความน่าเชื่อถือ และมีเสน่ห์ ทำให้คนที่เจอคุณ คนที่ติดตามคุณ เกิดความเชื่อว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้น คุณรู้จริงในเรื่องนั้น คุณเก่งในเรื่องนั้น และเชื่อว่าคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับเขาได้ อยากใช้สินค้าคุณ อยากได้บริการของคุณ และอยากเป็นเหมือนคุณ ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าคุณต้องการติดสปีดให้กับความสำเร็จของตัวคุณ ให้เอาสี่วิธีที่ครูไก่โต้งให้ไปลงมือทำ แล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จได้เร็ว อยากเรียนรู้เพิ่มกด follow กดติดตามครูไก่โต้งไว้นะครับ หรือไปที่เพจครูไก่โต้งปลดล็อคความรวย หรือแอดไลน์ครูไก่โต้งเป็นเพื่อนได้ คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ครูไก่โต้งออกมาให้